สวัสดีค่ะ ช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ยินดีต้อนรับลูกหลานทุกท่าน ช่องของป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้เป็นช่องชอบตัวเลขชอบวิเคราะห์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะลูกหลานก็มาเจอกับป้าอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะของ อี พี ที่สิบห้านะคะ ของวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใน ส่วนของโค้งสุดท้ายเรานะคะ โค้งสุดท้ายจะมีอะไรบ้าง มาฟังคำเตือนช่องป้าก่อนนะคะ คำเตือนช่องของป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนช่องทางที่ผิดกฎหมายนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงโค้งสุดท้ายของป้าแล้วนะคะ ของงวดวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โค้งสุดท้าย เลขเด่นบนล่างนะคะ มี สาม กับ สี่ เลขวิ่งงวดนี้นะคะ บนนะคะ ป้าให้ สี่ กับ ห้า เลขวิ่งล่าง สี่ กับ เก้า นะคะ สาม ตัวบนตรง ห้าเก้าสี่ หกเก้าสี่ เก้าห้าสาม สองตัวบนตรงนะคะ เก้าสี่ กับ ห้าสาม สองตัวล่างตรงนะคะ สี่หก เก้าหก เก้าเจ็ด ลูกหลานคิดเห็นเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าชอบก็แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน อย่างที่ป้าบอกทุกครั้งนะคะ เลขมีเข้ามีหลุด ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ และอย่างที่ป้าให้เนี่ย ลูกหลานจะทำโต๊ดก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันดีนะคะ เป็นวันไหว้ของชาวจีนเชื้อสายไทยนะคะ ป้าก็ขอให้ลูกหลานทุกท่านเนี่ย รับโชคลาภ เอ่อกันในวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะมาถึงท้ายคลิปนั้นนะคะ ป้าก็ขอให้ลูกหลานทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รับโชคลาภกันในวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จากช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้